ฝันว่าจมน้ำแปลว่าอะไร ฝันว่าจมน้ำเนี่ยแปลว่า หน้าที่การงานของท่าน มีความก้าวหน้ามาก ท่านมีดวงที่จะซื้อ คอนโด ฝันว่าจมน้ำเนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้านด้วยนะเนี่ย
高贵纯洁的神君仙子
ท่านกำลังจะได้เงินจากคนต่างชาติ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ มีคนพยายามจะเอาชนะท่าน เพราะอิจฉาที่ท่านเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คำแนะนำก็คือว่าช่วงนี้ควรสงบปากสงบคำ เพราะอาจจะเดือดร้อนได้ มีคนแบบเหมือนอยากจะเอาชนะคุณน่ะ แต่เขาแบบ ทำไม่สำเร็จเพราะคุณเป็นคนที่ฉลาดมาก เนี่ยมีคนอยากจะเอาชนะคุณ แต่เขาทำไม่สำเร็จ แต่คนคนนี้เล่นไม่เลิก
如何处置？
คุณประสบความสำเร็จทางด้าน การงาน การเงิน อสังหาริมทรัพย์เนี่ย มีเกณฑ์ซื้อบ้าน มีเกณฑ์ซื้อบ้าน ซื้อคอนโด
可曾宽恕天皇？
กำลังจะได้เงินจากต่างประเทศ ช่วงนี้ให้ระวังหน่อย อาจจะแบบมีปัญหาเรื่องพายุเข้า ฝนตกหนัก น้ำท่วมบ้านได้ เลขนำโชค 2 8 3
你好慷慨，你饶了他们，谁来偿还
2 8 3
我所有的性命？你知道我是怎么？
รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาค่ะ เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป
没有半分
ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาเนี่ย
我要他们每
น้ำรอการระบาย ฝนตกหนักน้ำท่วมเป็นไปได้